สวัสดีค่ะ ออยค่ะ ที่ปรึกษาการขายรถใช้แล้ว Summit Honda Used Car สาขาพัฒนาการนะคะ วันนี้ออยมี Civic นะคะ FC คันสวยมานำเสนอนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถปี 2018 สีดำนะคะ ราคาตั้งอยู่ที่ 645,000 บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะลูกค้าได้ปีใหม่นะคะ แล้วก็ราคาก็ถูกโดนใจที่สุดเลยค่ะ แถมตอนนี้นะคะมีดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นที่ 2.59% ค่ะ ถูกมากๆเลยนะคะ ลูกค้าเป็นดอกเบี้ยพิเศษของพิเศษอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้เรามีไฟแนนซ์รองรับนะคะ มากมายนะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยก็ แข่งกันลดดอกเบี้ย ลูกค้าก็จะได้ดอกเบี้ยที่ถูกสุดๆเลย เดี๋ยวออยพาชมเจ้า Civic FC คันนี้รอบๆคันกันนะคะ ว่ารถคันนี้มีความสวยแล้วก็โดดเด่นยังไง เดี๋ยวเรามาชมรถกัน ค่ะ เรามาชมรถภายในกันนะคะสำหรับตัว E ตัวนี้นะคะ คันภายนอกสีดำนะคะ ภายในจะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ลูกค้าตัวนี้มาพร้อมพวงมาลัยนะคะ multifunction นะคะ ลูกค้าแล้วก็รองรับบลูทูธนะคะ มีตัวเบรกโฮแล้วก็มี parking brake เป็นเบรกไฟฟ้านะคะ ลูกค้า นะคะ ถ้าเกิดว่าตัวนี้นะคะมองจากภายในนะคะ จะเหมือนรถใหม่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้หนึ่งคือทางฝ่ายปรับสภาพรถของเรานะคะ จะมีการซักเบาะซักพรมนะคะ แล้วก็ผ่านขั้นตอนการฆ่าเชื้ออบโอโซนมาเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้ ค่ะ เดี๋ยวออยพาดูรถภายในนะคะว่าเบาะภายในนะคะ จะสภาพประมาณไหน เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ นี่นะคะ ค่ะภายในนะคะตัวนี้นะคะ จะมีการซักเบาะซักพรมนะคะ เบาะหนังของเรานะคะ จะดูสะอาดแล้วก็ใหม่มากๆเลยค่ะ เบาะไม่แตกไม่ชำรุดใดๆทั้งสิ้นค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะชมรถรอบๆคันกันแล้ว เจ้า Civic FC คันนี้ออยบอกได้เลยว่าสวยมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ หรือว่ากำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะออยแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ลูกค้าแรงแล้วก็สวยโฉบเฉี่ยวนะคะ แล้วก็ดีไซน์มาค่อนข้างจะดูดี แล้วก็ทันสมัยทีเดียวค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่ต้องการทราบรายละเอียดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรทดอกเบี้ยพิเศษนะคะ หรือว่า รายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าสามารถโทรเข้ามาสอบถามตามเบอร์ที่ออยได้แจ้งไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือ add ไลน์เข้ามาสอบถามตามเบอร์หรือว่า ID LINE ที่แจ้งไว้ด้านล่างนะคะ หรือโทรเข้ามาสอบถาม ที่สายด่วนนะคะ Summit Honda Connect นะคะ 1334 นะคะ ต่อแผนกรถมือสองนะคะ จะมีที่ปรึกษาการขายนะคะ คอยให้คำปรึกษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประวัติรถหรือว่า เรทดอกเบี้ยนะคะ เอกสารการจัดไฟแนนซ์นะคะ อยากทราบว่าจัดไฟแนนซ์ได้หรือว่าจัดไม่ได้นะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาชมรถนะคะ แล้วก็ลองเซ็นไฟแนนซ์ก่อนได้เลยนะคะ ยังไงออยขอฝากเจ้า Civic FC คันสวยไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ โอกาสหน้านะคะ จะมีรถสวยๆ มานำเสนออีกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ